ครับผมก็เป็นเข้าถึงเอ้ยเข้าสู่ปีที่3ครับก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่ร่วมงานกับ It's Skin ครับผมแล้วก็ดีใจที่มีพี่แม็กซ์แล้วก็น้องดังครับผมที่ร่วมในปีนี้ด้วยครับรู้สึกดีใจมากครับ
ผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ของเราคืออะไร
ก็คือของมีนวันนี้มากับผลิตภัณฑ์ชื่อว่า ITSSKIN Festive Cream 2X Descargo ครับผมซึ่งเป็นครีมเมือกหอยทากที่เป็นสูตรที่เข้มข้นมากกว่าตัวเดิมถึง2เท่าครับผมซึ่ง ดูแลครบจบทุกปัญหาผิวแน่นอนครับ
ก็แสดงว่าที่เราหน้าใสแบบนี้ผิวดีอย่างนี้ก็คือแน่นอน
ใช่ครับผมใช้บำรุงทุกวัน
นี่อ่ะ ไป อ่ะอัปเดต
ครับผม
หน่อยซีรีส์
ซีรีส์
หลายหลายคนรอซีรีส์แบบโอ้โห
ตอนนี้ก็ อ๋อก็ตอนนี้ก็ยังรอเวลาอยู่ครับผมก็ยังไม่มีอะไรที่แบบว่า จะออกมาเร็วๆนี้ครับ
อืม แต่มีมองไว้ไหมคะว่าถ้าเกิด part ต่อไปที่เราจะเล่นเราอยากเป็นในรูปแบบไหนเออ
อ๋อคือจริงๆก็ไม่ได้ fix ว่าจะได้ character ประมาณไหนผมรู้สึกว่าอยากอ่านตัวเนื้อเรื่องก่อนแล้วค่อยรับว่าจะ เล่นไหมครับอยากเจอเนื้อเรื่องที่แบบน่าสนใจจริงๆ
ชอบแนวไหนบู part บูอะไรอย่างเงี้ยไหม
จริงจริงชอบทุกแนวเลยครับแต่ถ้าส่วนตัวชอบแบบบู๊ชอบบู๊
เออ ไม่กลัวหรอก
อ้าวสนุกครับเคยถ่ายบู๊ด้วยแล้วก็แต่สนุกสนุกมากได้คือส่วนตัวเป็นนักกีฬาด้วยมั้งครับก็เลยแบบว่าชอบที่จะแบบออกกำลังกายเหมือนได้ถ่ายด้วยได้ออกกำลังกายด้วยครับ
ไม่ เออ
ที่น่านน้ำท่วมเป็นไงบ้างคะอัปเดต
อ๋อก็ตอนนี้สถานการณ์ก็ดีขึ้นครับผมก็ บ้านผมก็โดนแต่ก็ดีขึ้นแล้วครับตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบ ร่วมกันแบบให้กำลังใจแล้วก็บริจาคมานะครับผม
ตอนแรกตกใจไหมน้ำมาขนาดนั้น
อ๋อตอนแรกไม่ตกใจเพราะคิดว่าก็คือน่านจะเป็นจังหวัดที่แบบท่วมกันทุกปีอะไรเงี้ยแต่ปีเนี้ยจะหนักกว่าทุกปีเพราะแบบน้ำระดับน้ำคือสูงมาก
โดนตลอด
แสดงว่าที่บ้านตั้งรับไว้ตลอดเวลาอยู่แล้ว
อ๋อใช่ครับแต่รอบนี้ก็คือเกินคาดครับผมเกินคาดไปหน่อย
เรียกว่ามีการเตรียมตัวไว้ก่อนที่น้ำจะมา
ส่วนตัว
ใช่ครับเหมือนแบบว่าเป็นปกติของจังหวัดน่านผมก็เลยแบบมีการเตรียมตัวย้ายรถไปไว้ที่สูงอะไรเงี้ยแต่ ผิดคาดไปหน่อยซึ่งปีนี้น้ำมาสูงจริง
กระทบยังไงบ้างคะ
ๆ ก็ผลกระทบก็น่าจะโดนผลกระทบกันหลายหลายบ้านอยู่ครับผมซึ่งแต่ละบ้านผมว่าก็คาดคิดไม่ถึงว่าแบบน้ำจะมาเยอะขนาดนี้
อย่างบ้านเราเองกระทบเยอะไหมคะ
ก็มิดหลังคาครับผมหมายถึงว่าที่จอดรถนะแต่บ้านผมมันสองชั้นแต่มิดหลังคาที่จอดรถ
บ้านมัน
ก็คือสูงสูงมากสูงมาก
อ่าฮะเป็นไงคุณพ่อ ครอบครัวเป็นยังไงบ้างแบบ
ของครอบครัวก็โอเคครับผมก็มีทั้งญาติทั้งอะไรที่แบบมาดูแลบ้างได้อยู่
อ่ะถ้างั้นอยากให้ส่งกำลังใจให้แบบชาวน่านหรือว่า จังหวัดอื่นๆที่ได้รับผลกระทบสักหน่อยดีกว่า
โอเคครับผมก็เป็นกำลังใจให้จังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากสิ่งต่างๆนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบร่วมกันบริจาคเข้ามาช่วยเหลือทุกคนนะครับผมขอบคุณครับ
อย่างบาสเกตบอล
ครับ
เราเล่นจนแบบกลายเป็นมีมในโซเชียลเนาะ
ครับผม
เป็นไงบ้าง
ก็
เห็นไหมเออแฟนๆแบบชอบแคปภาพเราเออมาลงใน X อะไร
ถือว่าก็เห็นครับผม ใช่ใช่ ก็รู้สึก ดีใจที่ได้กลับมาแข่งอีกครับผมเพราะช่วงที่ผ่านมาผมได้กลับมาแข่งได้มีโอกาสกลับมาแข่งหลายๆเกมเยอะมากซึ่งรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองชอบอยู่แล้วครับผมเลยรู้สึกว่าอยาก เต็มที่ในทุกการแข่งขัน
จริงๆโดยปกติเราถึงขั้นเป็นคุณครูแบบสอนเหมือนกระทิงไหมเพราะกระทิงก็มีเห็นมีสอน
อ๋อน่า
เด็กอะไรเงี้ย
จะ ปีหน้าครับผมปีหน้า
อ๋อ
ใช่เหมือนปีนี้ก็จะเป็นแต่ละคนที่แบบดูแลแต่ละทีมครับผมซึ่งพี่ทีมก็ได้รับเลือกโอกาสไปอะไรเงี้ยซึ่งปีนี้ผมก็ไม่ว่างก็เลยแบบไม่ได้ไปช่วยทำแต่ปีหน้าก็มีคนดีลแล้วครับก็แบบให้ไปช่วยทำแบบสอนเด็กๆไปคุมเด็กอะไรเงี้ย
เป็น part แบบโรงเรียนไปอะไรอย่างงี้ไหมหรือว่าแล้วแต่เป็น
ไม่เป็นส่วนมากน่าจะเป็น
สมา อะไรอย่างเงี้ยสโมสรเออสมาคม
<laughs>
<laughs> สโมสรเออ
ไม่ส่วน
สมาคมเวอร์
แต่รายการที่ถ้าจะไปคุมมันจะเป็นรายการที่ เหมือน draft เด็กมาแต่ละทีมครับผมแล้วก็เอามาอยู่ทีมตัวเอง
อืม
ซึ่งก็เป็นแบบคล้ายๆแบบ Academy แต่กึ่งๆครับไม่ถึงกับ Academy จ๋า
ก็คือสะดวก ง่ายสำหรับเราเลย
ก็ง่ายครับแต่มันจะยากตรงที่แบบไปดูตัวแต่ละคนแล้วก็ดึงเข้าทีมเอาศักยภาพให้ทีมแบบว่าอยู่แบบเป็นทีมที่ดีอะไรเงี้ย ก็ยากหน่อย
แสดงว่ามันก็ยากตรงที่ว่าอ่ะโอเคเด็กเด็กมีหลายคนแล้วเราต้องมาเลือกเพื่อเข้าทีมตัวเอง
ใช่ใช่ต้องไปเลือกแล้วไม่ได้เลือกเฉพาะแบบทีมเราด้วยก็ต้องเลือกเด็กแข่งกับทีมอื่นด้วย
เอาละ
โค้ชพี่มีนเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้คือกลายเป็นภาพนักกีฬา
ซึ่งปีหน้าผมก็อยู่คนละทีมกับพี่ทิงแย่งเด็กกัน
เออศึกเลยศึก
แยกกันแล้วเหรอ
ใช่แยกไม่หมายถึงว่าแยกกันทำคนละทีม
อ่า
อ่ะสู้กันแล้วเออ
โค้ชพี่มีนเป็นยังไงบ้างดุไหมคะโค้ชพี่มีน
อะไรนะ
โค้ชพี่มีนดุไหม
อ๋อโค้ชผมไม่ดูครับผมแต่คนอื่นไม่แน่ครับเพราะแบบมีหลายๆโค้ชด้วยแต่ผมไม่ค่อยดูครับผมแบบสอนตามเกม
แน่ แต่เราสู้ทีมเพื่อนได้แน่นอน
ก็หวังว่าครับหวังว่า
ไม่ถ่อมตัวเวอร์
เออทีม
ของเราเน้นสไตล์แบบไหนคะสำหรับแบบว่าการที่จะแบบปลุกปั้นเด็กๆขึ้นมา
ใช่ ก็ สไตล์ของผมก็น่าจะเป็นแบบว่าทำไงก็ได้ให้เด็กดึงศักยภาพของตัวเองให้ได้มามากที่สุดเพื่ออนาคตเพื่อต่อยอดอะไรเงี้ยเผื่อเด็กๆแต่ละคนอาจจะแบบไปเรียนต่อที่ต่างประเทศใช้ทุนต่ออะไรอย่างเงี้ยผมก็แล้วก็เผื่อ เด็กจะมีโอกาสได้เรียนในโรงเรียนที่โควต้าดีๆในกรุงเทพหรือว่าใน หลายๆที่ครับ
แล้วเราแบบ เด็กที่แบบไหนถึงจะแบบว่าเข้าตาเราที่จะแบบมาร่วมทีมเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็คงเป็นเด็กที่ เวลา เราให้ลงไป แบบลงไปโชว์ศักยภาพอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าต้องเป็นเด็กที่แบบโชว์ได้แบบเต็มที่ไม่กลัวแต่ว่าเป็นคนที่แบบสู้
โชว์
จนวินาทีสุดท้าย
อ่า
ตอนนี้คือใครหลายคนก็เลยมองว่าแบบมีนยังเป็นนักแสดงใช่ไหมคะ
อ๋อก็ยังเป็นนะผมก็
นึกว่าเป็น
หรือ
ทำ
โค้ช
ไปเป็นคือแบบไปเป็นแบบมุ่งทางเป็นบาสเกตบอลไปแล้ว
โค้ช
ก็แสดงได้นิดหน่อยครับ
โอ๊ย
เฮ้ย
ล้อเล่นล้อเล่นไม่ก็แบ่งเวลาครับ
แสดงได้เยอะเล่นบาสได้นิดหน่อย
ก็แบ่งเวลาเอา
เอาใหม่เอาใหม่ให้นิยามใหม่ให้นิยามใหม่
อ๋อก็คือ
อ่ะ
ยังเป็นนักแสดง
ยังเป็นนักแสดงอยู่แล้วก็แต่ก็ถ้ามีโอกาสไปเล่นบาสหรือว่าคุมบาสก็ไปครับผม
เออเล่นบาสได้นิดหน่อย เออ
ไม่แล้วจะมีเด็กที่เข้าทีมเราแล้วเขารู้สึกว่าเป็นได้ทั้งนักบาสและนักแสดงด้วยเดี๋ยวเผื่อจะใช้โอกาสนี้ด้วยไหม
อ๋อก็ถือว่าเป็นโอกาสของเด็กครับผมก็ต้องรอดูว่าเด็กเด็กแต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับ
อ่างั้นเดี๋ยวรอดูเป็นคุณครูพี่มีนค่ะ
ครับผม
อ่า
โค้ช
ก็เป็นครูด้วยไง
คุณครู
รับสอนตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะคะ
อ๋อ
เอาเด็กค่ะคนแก่ไม่รับ
อ๋อเราขอโทษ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 โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมครับขอบคุณครับ